ในส่วนของ พระเถรานุเถระ นะครับที่จะ
ธัมมาอนาถาติธรรมวะจะภะคะวาอาตมา
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต และในลำดับนี้กราบอาราธนาองค์ประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านปลัดอาวุโสท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันทรารมย์นะครับท่านนายกท่านสจท่าน นายกอบต
โอ้เขาไม่ได้ทำจังหวัดครับ สีแดง ยาวจะออกสีแดง ยามยาม
อันนี้ใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
อันเก่าอยู่ไหน
เก่าอยู่อยู่อยู่ทางทางน้อย
อาจารย์ มันลดมันลดโทษของ ว่นของใหม่ของเก่า เอาของเก่ามาสักสักผืนนะของเก่า
หรือมาปลา หรือสีดำ เออไปแล้ว ลงไปแล้ว
พระมหาพุทธิวัฒน์ปัญญาพระโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง พระมหาเจ้าคณะอำเภอพยุ พระศรีรัตโนบลเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบพระครูวิจิตรธรรมานนท์ปัทธังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
กราบอาราธนาท่านเจ้าธิการไพรวัลย์เตชวโร เจ้าคณะตำบลจานได้
พลาดิสัย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มีระดับจังหวัดมีระดับท่านนายอำเภอเป็นพระคุณหลวงปู่หมุนทิตศีละมหาเถระบรรพชิตอันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูสิริปริยติการเสื่อมคลาย ซึ่งหลวงปู่เองนั้น ชื่อของหลวงปู่นั้นเป็นมงคลอย่างสูงยิ่งของเรา แต่หลวงปู่นั้นขึ้นชื่อว่าจากไปแต่เพียง มีแต่พวกเราคอยถอยหน้าถอยหลังอยู่กับที่อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราทุกๆคนหลวงปู่ท่านจะมองศิษยานุศิษย์เสมอภาคเหมือนกันหมดเอ็นดูให้ความเมตตาคนใครท่านที่จะอยู่เป็นอมตะต้องประกอบพร้อมด้วยคุณธรรมประการสำคัญก็คือความไม่ประมาทท่านอยู่บนโลกเราไม่ต้องไปหา ท่านนั้นมีความไม่ประมาท เป็นคุณธรรมกรรมฐานก็จะรวมเป็นพระไตรปิฎกสามพระธรรมสามปิฎกงวดเข้างวดเข้ามาก็จะอยู่ที่ศีลสมาธิ
เออเป็นหนึ่งลองเข้ากันเก็บรักษาเอออย่างนี้พี่น้องโทรศัพท์พี่น้องเก็บไว้ดีๆด้านหลังเป็นเหรียญสีเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเออพุทธาภิเษกวันที่สามีนะครับหนึ่งพันบาทพี่น้อง สองพันบาทเราได้นะครับมงคลโตคืนเออที่ผมเออแล้วก็ขอเชิญไปบริจาคทำบุญได้บูชาได้อยู่หน้าเจดีย์ที่ยี่สิบครับหนึ่งร้อยบาทจะได้เหรียญวัตถุมงคลหนึ่งเหรียญครับสำหรับยี่สิบบาทห้าสิบบาทครับจะได้เป็นแถวกาเบื้องน้ำ ของไทยสตุงสตางค์ เตรียมไว้ให้พี่น้อง ครับสำหรับลงทาน
เพื่อ เป็นของเรื่องค่อยๆลดน้อยพี่น้อง